สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับเซลมินาค่ะ
เจนุชค่ะ
วันนี้นะคะมาพบโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วก็รถสำหรับครอบครัวนะคะนี่ค่ะโปรโมของแถมนะคะ โปรโมชั่นแม่ลูกอ่อนหยอกหยอกลูกค้าค่ะหยอกนะคะ4ประตูสำหรับครอบครัวนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ จุคนได้มากกว่า 10 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเนาะกระบะแคปด้านหลังนะคะคันนี้นะคะลูกค้าสามารถวางคาร์ซีทได้นะคะ สามารถจุของได้เยอะๆเลยบ้านไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ลูกค้าเอาคันนี้ไปใช้งานเลยเนาะพี่นุชเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคันนี้ของเรารถปีอะไรราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้ปี 2020 ค่ะลูกค้าราคา 499,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะคันนี้ผ่อนเบาๆลูกค้าค่ะแค่ 8,000 กว่าบาทนะคะคันนี้เป็น Isuzu Allnew 1.9 นะคะ ลูกค้าขาไปเดี๋ยวให้เซลนุชพาชมด้านในกันหน่อยนะคะไปค่ะ
ไปเลย ในนะคะลูกค้าค่ะจะพวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยสามก้านหรือว่าพวงมาลัย power นะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ธรรมดาค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า
คันนี้นะคะเรามีของแถมสุดพิเศษให้ก็คือคันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะดูห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ กว้างขวางมากเลยลูกค้านี่สามารถเอาวางคาร์ซีทได้นะคะ มีที่ล็อกอะไรเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าปลอดภัยหายห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กๆเนาะที่ยังต้องนั่งคาร์ซีทอยู่นะคะ ลูกค้าแนะนำเป็น4ประตูคันนี้เลยเนาะอ่ะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าห้องเครื่องเราเป็นยังไง ไปค่ะมาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะคันนี้นะคะมาร์คเราอยู่เดิมๆทุกจุดนะคะ ลูกค้าเครื่องใหม่กริบกันเลยทีเดียว อ่ะมาดูค่ะ <laughs> มาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะนี่ฝาครอบเครื่องเดิมๆลูกค้าค่ะมีระบบเบรก ABS นะคะนี่มาร์คของเรานะคะมาร์คเดิมๆทุกจุดเลยนี่แบตของเราก็ปีใหม่ๆนะคะแผ่นเพจนี่ลูกค้าดูแผ่นเพจซะก่อนซีลยังไม่ได้ลอกเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าขาพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศเนาะครอบครัวนะคะ สามารถออกรถได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรคะพี่นุช
โปรโมชั่นของเรานะคะเดือนนี้ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยพร้อมของแถมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยนะคะ บัตร GPS ฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าเอาไปเลย 1 ปีเต็มเนาะแล้วก็บัตรเติมน้ำมันวันออกรถนะคะ ลูกค้าเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้เลย สูงสุด 90 วันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าแล้วก็อะไหล่รอบคันเนี่ยของเรารับประกันให้เลย 14 วันหลังการขายนะคะ ออปชั่นของเราแต่งมาให้เต็มๆนะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะแม็กเนาะ ยางนะคะ ของเราเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 ล้อนะคะลูกค้านี่กระจังหน้าของเราก็สวยๆหล่อๆกันแบบนี้เลยนะคะ
ล้อเลย
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานโรงงานข้าราชการนะคะ ลูกค้า มีสลิปเงินเดือนนะคะ ทักเข้ามาหาเราเลยลูกค้าคะ1วันรู้ผลอนุมัติไปเลยทีเดียวนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อหาเซลมินานะคะ 0809975444 ค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่เซลล์โน้ตนะคะ 0936242712 ค่ะ
รีบๆเข้ามาจับมาจองกันนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารรอที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ถึง 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักแล้วก็โทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ